สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาดนตรีนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับคุณครูนะครับครูชื่อว่าครูชินนะครับจำได้ไหมครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านๆมานะครับ เราได้เรียนรู้ในเรื่องของประวัตินะครับของเพลงไทยไปแล้ววิธีการดูแลรักษาเครื่องดนตรีนะครับ การแบ่งประเภทเครื่องดนตรีก็เรียนไปแล้วใช่ไหมครับ เรียนในหลาย ๆ เรื่องไปแล้ว แล้วก็เรื่องของประวัติความเป็นมาของเพลงนะครับ ในสัปดาห์ก่อนนั้นนะครับ นักเรียนเรียนเรื่องของประวัติความเป็นมาของเพลงนะครับจำได้ไหมครับว่าเป็นเพลงอะไรครับ อานะครับ เป็นเพลงแขกบรเทศสองชั้นด้วยกันครับ มีที่มาเป็นอย่างไรนะครับ ประวัติใครเป็นผู้แต่งเพลงนะครับ เริ่มต้นในยุคสมัยใดนะครับ และบุคคลสำคัญที่ประพันธ์เพลงนี้หรือแต่งเพลงขึ้นมานะครับ คือใครนะครับนักเรียนก็ทราบไปแล้วนะครับ แต่ในสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของประวัติความเป็นมาของดนตรีเหมือนกันนะครับ แต่นะครับจะเข้าสู่เรื่องของบทเพลงนะครับ เช่นเดียวกันกับสัปดาห์ก่อนๆนะครับ ในสัปดาห์นี้บทเพลงที่นักเรียนจะเรียนรู้นะครับ ก็คือเรื่องของเพลงจีนขิมเล็กนะครับ จีนขิมเล็ก มีนะครับประวัติและที่มาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเข้าไปสู่ในบทเรียนเดี๋ยวคุณครูจะให้คุณครูอนุวัฒน์นะครับ ได้อธิบายนะครับ ว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยเป็นอย่างไรมีที่มาเป็นอย่างไร ใครเป็นคนแต่งเพลงนะครับ บุคคลสำคัญในยุคนั้นนะครับ คือใครนะครับ ก่อนที่จะไปสู่บทเรียนนะครับ เดี๋ยวครูขอถามนะคำถามนักเรียนก่อนนะครับ ว่านะครับเพลงไทยนะครับดูนะครับนักเรียนเพลงไทยที่นิยมนะครับนำมาบรรเลงร่วมกับดนตรีไทยนะครับ ที่เรียนรู้จักเรียนรู้จัก วงอะไรบ้างครับ เพลงอะไรบ้างนะครับ รู้จักเพลงอะไรบ้างครับ อ่านะครับ บางคนตอบว่ามีเพลงลาวดวงเดือนนะครับ มีเพลงจีนขิงเล็กนะครับ จีนขิมใหญ่นะครับ เพลงอะไรอีกแขกประเทศใช่ไหมครับ มีเพลงอะไรครับลาวเสียงเทียนลาวคำหอมใช่ไหมครับ ต่างคนนะครับ ก็มีเพลงที่คิดอยู่ในความคิดของตัวเองที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนนะครับ เคยเห็นวงดนตรีอะไรบ้างนะครับ ที่ใช้ในการบรรเลงนะครับ กับเพลงเพลงนี้นะครับ มีวงอะไรบ้างครับ อ่านะครับ ทุกคนนะครับ นักเรียนบางคนบอกว่าเป็นวงปี่พาทย์อ่านะครับ เป็นวงเครื่องสาย วงมโหรีใช่ไหมครับ วงดึกดำบรรพ์ด้วยโอ้มีคนใช้วงดึกดำบรรพ์มาด้วยนะครับ มีวงเครื่องคู่ วงเครื่องใหญ่ใช่ไหมครับ มีวงอะไรอีก วงเครื่องเดี่ยวใช่ไหมครับ โอ้ มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายวงมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ นักเรียนนะครับ เพลงไทยที่นักเรียนรู้จักและชื่นชมนะครับ ได้แก่เพลงอะไรบ้างครับ คล้ายๆกันกับข้อหนึ่งเลย อ่านะครับมีหลากหลายเพลงนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของนักเรียนแต่ละคนใช่ไหมครับแล้วนักเรียนนะครับคิดว่าที่มาของเพลงไทยเนี่ยมันเริ่มต้นในยุคสมัยใดบ้าง อ่านะครับบางคนบอกว่าอยู่ในก่อนสุโขทัยโอ้ก่อนสุโขทัยนี่นานมากเลยมีอะไรบ้างอีกสุโขทัยใช่ไหมครับ อ่านะครับมีอยุธยาใช่ไหมครับมีธนบุรี รัตนโกสินทร์นะครับยุคปัจจุบันของเราคือยุคอะไรครับ ยุครัตนโกสินทร์ใช่ไหมครับยุครัตนโกสินทร์นะครับต่อไปนะครับนักเรียนนะครับคิดว่าเพราะเหตุใดนะครับเราจึงให้ความสำคัญนะครับ กับเพลงไทยนะครับเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะอะไรถึงถึงได้ให้ความสำคัญกับเพลงไทยครับ อ่านะครับเพราะเป็นการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยเราใช่ไหมครับถ้าเราไม่ร่วมกันอนุรักษ์เพลงไทยไม่ร่วมกันรักษาหรืออนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมทางประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะครับมันก็จะสูญสลายไป ประวัติศาสตร์ประวัติศาสตร์ชาติไทยเราก็จะไม่มีนะครับครูอาจจะตกสำเนียงนิดนึงนะครับนักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับโอเคนะครับ นี่คือเรื่องของเพลงไทยที่นักเรียนอาจจะตอบมาแล้วบอกว่าหนูก็มีความรู้เหมือนกันผมก็มีความรู้บางคนก็มีความรู้บางคนก็ไม่มีความรู้นะครับ ต่อไปเนี่ยครูจะพานักเรียนนะครับเข้าไปสู่บทเรียนนะครับเรื่องของประวัติและที่มาความสำคัญของเพลงจีนขิมเล็กนะครับจีนขิมเล็กมีทั้งสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวนะครับเมื่อรวมกันแล้วจะกลายเป็นเพลงเถานะครับแต่ในภาคปฏิบัตินะครับในภาคเรียนนี้นะครับครูจะพานักเรียนนะครับไปบรรเลงเพลงจีนขิมเล็กสองชั้นนะครับซึ่งมีอัตราจังหวะสองชั้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่มานะครับของจีนขิมเล็กเถาจีนขิมเล็กนะครับสามชั้นสองชั้นชั้นเดียวเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวนะครับคุณครูจะให้คุณครูอนุวัฒน์นะครับเป็นผู้อธิบายนะครับประวัติและที่มาของเพลงเพลงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ในบทเรียนต่อไปครับ
อ่าสวัสดีครับนักเรียน สำหรับเมื่อกี้คุณครูชิน พูดถึง ประวัติของเพลงจีนขิมเล็กใช่ไหมครับอ่าสำหรับเพลงจีนขิมเล็กนะครับ แต่งโดยพระประดิษฐ์ไพเราะหรือครูมีแขกนะครับ ในสมัยรัชกาลที่สามเนี่ย ตามประวัติเลยนะครับ ท่านได้ยินมาจาก การบรรเลงขิมของชาวจีนคนหนึ่งนะครับเมื่อท่านกลับไปถึงบ้านเนี่ย ท่านก็ได้แต่งเพลงสำเนียงจีนขึ้นมาบ้างนะครับจากทำนองที่ท่านได้จดจำมาคือเป็นจังหวะอัตราจังหวะสองชั้นนะครับ และได้ตั้งชื่อเพลงว่าเพลงจีนขิมเหมือนในสมัยอยุธยา แต่ภายหลังครับจึงได้เรียกเพลงจีน ในสมัยอยุธยาว่าจีนขิมใหญ่ และเพลงที่ท่านแต่งเรียกว่าจีนขิมเล็กนะครับ ต่อมานะครับเพลงในอัตราจังหวะสามชั้นได้แต่งขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ จนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ครูมนตรีตราโมทนะครับ จึงได้แต่งบท และ ทำนองร้องขึ้นมา ของเพลงจีนขิมเล็ก และต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ได้แต่งที่เหลือ อัตรา จังหวะชั้นเดียวนะครับจนครบเป็นเพลงเถาครับ
ขออนุญาตนะครับคุณครูครับ เพลงจีนเนี่ยมันเป็นทำนองจีนก็คือเพลงของคนจีนเล่นใช่ไหมครับ
ก็คือตามประวัติเดิมคือ ท่านครูครูมีแขกเนี่ยหรือพระประดิษฐ์ไพเราะเนี่ย ท่านได้ไปฟังครับได้ยินการบรรเลงขิมของชาวจีนคนหนึ่ง ก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็เลยอยากจะแต่งเพลงสำเนียงจีนขึ้นมาบ้าง
อ๋อ ฉะนั้นรู้แล้วว่าเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งที่เป็นเครื่องดนตรีของจีนนะครับ ก็คือขิม ฉะนั้นขิมจึงไม่ใช่เครื่องดนตรีของประเทศไทยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่คือที่มานะครับของเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีประเภทตีนะครับ ที่เรียกว่าขิมนะครับ เป็นเครื่องดนตรีที่มาจากจีนนะครับ ส่วนเพลงจีนขิมขิมเล็กเนี่ยนะครับ ก็ในสมัยอยุธยาเนี่ยเขาเรียกเพลงจีนขิมเฉยๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพลงจีนขิม
อ๋อแล้วก็วิวัฒนาการมาเป็นจีนขิมเล็กใช่ไหมครับครู
ก็คือเพลงจีนขิมเนี่ย เขา นับว่าเพลงจีนขิมในสมัยอยุธยาเนี่ยเรียกว่าจีนขิมใหญ่แต่เพลงที่ท่านครูครูมีแขกเนี่ยแต่งขึ้นมาเป็นเพลงสำเนียงจีนเหมือนกันแต่เรียกว่าจีนขิมเล็กครับ
เพื่อไม่ให้นักเรียนสับสนนะครับ ระหว่างครูพระประดิษฐ์ไพเราะกับครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะนี่เป็นบุคคลคนเดียวกันไหมครับ
อ๋อไม่ครับเป็นคนที่เกิดคนละยุคสำหรับครูมีแขกหรือพระประดิษฐ์ไพเราะเนี่ย ตามประวัติเดิมเนี่ยคือ ตามข้อสันนิษฐานนะครับคือเป็นครูของพ่อของบิดาของครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ
โอ้แปลว่าฉะนั้นฉะนั้นก็เป็นเหมือนกับคุณปู่เลยใช่ไหมครับ
ครูมีแขก ประมาณคุณปู่ครับ
โอ้แปลว่าท่านก็มีความรู้ความสามารถมากเลยฉะนั้น ฉะนั้นก็ก็จะสามารถระบุได้เลยนะครับว่าครูมีแขกเนี่ยท่านอยู่ในสมัยรัชกาลที่สามใช่ไหมครับแล้วก็ต้นรัชกาลที่สี่ใช่ไหมครับส่วน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะเนี่ยท่านก็อยู่ในช่วงของรัชกาลที่สี่ที่ห้า ใช่ไหมครับแล้วก็ที่หกใช่ไหมครับประประมาณนี้ไหมครับ
ก็น่าจะประมาณนั้น
อืมนี่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่เราควรจะศึกษาเอาไว้นะครับเกี่ยวกับประวัติของบุคคลสำคัญใน ทางด้านดนตรีนะครับที่มี คุณูปการนะครับในเรื่องของการเมืองการปกครองเช่นเดียวกันนะครับคุณครูบุคคลคุณครูทั้งสองท่านถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วก็วัฒนธรรมทางด้านดนตรีนะครับ
ครับงั้นก็สำหรับประวัติเพลงจีนขิมเล็ก นักเรียนก็ได้รู้ไปแล้วนะครับ ว่าเกิดขึ้นมาเพราะอะไรใครเป็นคนแต่งนะครับก็คือคนที่แต่ง เพลงจีนขิมเล็กเนี่ยคือพระประดิษฐ์ไพเราะหรือครูมีแขก นะครับคือได้ยินการบรรเลงขิมของชาวจีนคนหนึ่ง แต่ในสมัย อยุธยาเรียกว่าเพลงจีนขิมเขาก็เลย ให้ว่าเป็นอยุธยาเนี่ยเป็นเพลงจีนขิมใหญ่แต่เพลงที่ท่านท่านแต่งเนี่ยคือเพลงจีนขิมเล็ก และต่อมาก็เลยได้ แต่ง ขยาย อัตราจังหวะสามชั้นในรัชกาลที่สี่ และแต่งตัดทอนให้เหลือชั้นเดียว ก็คือใน นะครับสำหรับบทเพลงจีนขิมเล็กนะครับ ทำนองนะครับที่ครู พระประดิษฐ์ไพเราะหรือครูมีแขกเนี่ยได้แต่งไว้เป็นอัตราจังหวะสองชั้น จะมีอยู่ทั้งหมดสามท่อนนะครับก็มีท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สามนะครับ ก็คือทำนองจะคล้ายๆกับสำเนียงจีนที่ท่านได้ยินมาคือสำเนียงการบรรเลงขิมนะครับ จะเป็นสำเนียงออกจีนๆนิดๆนะครับ จะไม่ถึงถึงขั้นว่าเป็นไทยแต่ว่าคือจะมีลูกที่เป็นลูกมือที่ตีของไทยนะครับอ่าโอเคประมาณนี้ครับ
เอานะครับนักเรียนนะครับได้เรียนรู้นะครับเรื่องของประวัตินะครับและที่มาความสำคัญของเพลงจีนขิมเล็กไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับว่ามีที่มานะครับตั้งแต่ในยุคสมัยใดใช่ไหมครับใครเป็นผู้แต่งนะครับบุคคลสำคัญนี้อยู่ในยุคสมัยใดนะครับอยู่ในรัชกาลที่เท่าไหร่นะครับคุณครูอนุวัฒน์ได้แจ้งนะครับได้อธิบายให้นักเรียนได้ทราบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับส่วนนะครับในเรื่องของเนื้อหานะครับนักเรียนสามารถดูนะครับใบความรู้ประกอบวิดีโอนะครับในเรื่องนี้ได้นะครับเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจในเรื่องนี้ให้ ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับนักเรียนคนใดนะครับที่มีข้อสงสัยนะครับสามารถซักถามครูได้นะครับใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับ อ่ะนะครับถ้านักเรียนไม่มีข้อสงสัยอะไรนะครับเดี๋ยวครูนะครับจะให้นักเรียนนะครับกลับไปทบทวนบทเรียนนะครับ เรื่องเพลงนะครับเรื่องเพลงจีนขิมเล็กที่มาและความสำคัญของเพลงจีนขิมเล็กว่าเป็นอย่างไรนะครับจังหวะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของหลักการบรรเลงนะครับการบรรเลงจีนขิมเล็กมีวิธีการบรรเลงอย่างไรนะครับมีโน้ตอะไรบ้างนะครับไว้พบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ